ที่ห้องประชุม 210 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ได้มีการแถลงข่าวมอ.ยืนยันปลอดภัยไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จากการที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับทราบถึงปัจจัยเสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศโดยเฉพาะในเขตพื้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เพื่อป้องกันและสกัดวงจรการกระจายการติดเชื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ได้ออกมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยให้ทุกคณะหน่วยงานจัดทำและติดตั้ง QR Code ณ สถานที่ตั้งของคณะหน่วยงานและให้บุคลากรนักศึกษาในสังกัดและผู้มาติดต่อคณะหน่วยงานสแกน QR Code และเช็คอินก่อนเข้าในอาคารห้องเรียนเช็คเอาท์ก่อนออกจากอาคารห้องเรียนทุกครั้งพร้อมทั้งให้บุคลากรนักศึกษาต้องสแกน QR Code เข้าสู่ระบบด้วยตนเองทุกครั้งที่เข้าออกภายในอาคารหรือสถานที่ภายในวิทยาเขตหาดใหญ่พร้อมทั้งประกาศงดใช้สถานที่ชั่วคราวภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่และให้มีการใช้มาตรการที่เข้มงวดในการดูแลและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโดยเฉพาะการจัดการ Social Distancing พร้อมเน้นย้ำให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการด้วยการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและการหมั่นล้างมือบ่อยๆ